สบายดีเด้อทุกคนปอบีวะนี่วันนี้เราเฮียจุ่มกินเียเอาห้องกันเลยห้องแฟนไปคนละบีดีเยี่ยมแล้วบักเกอร์บีมันอยู่นี่ใส่ตัวมันอยู่ในอย่างก็บีบีกับข้างตับนะฮะคางตับ เป็นยังไงตอนยุคศตวรรษเก่านะขึ้นมายุ่มคิดนมาเล่าเรื่องกันบีมาแล้วขึ้นทอดไอ้เย็นนะระหว่างระหว่างเขาวอากันได้จัิงนะว่าห้องบีแบบเลี่ยนนะระหว่างทันยี่ห้องต้องเบบีคอนเน็ตว่ากระด้างเบบีนะกดนตกีด่างดนตรีเยอะในห้องนี้ผีด้วยแบบเป็นเลี่ยนนะแบบโอ้แบบไอหยุ่นรอนะอันยี่ห้องต้องห้องเบบีคันนีตแล้วว่าห้ามห้ามเเบคำเดียวใช่ปะห้ามเเบาคำเดียวย่างไร ห,หัวไปมาเห็ดจุม่มนี่อย่างเงี้ยนี่ตับโอ้โหในองดิตับซีนจุมนจ่มเนาะจุม่มจุ่มจทใช้ธรรมดามแต่ว่าต้งต้ตตมซุปก่อนใส่น้ำออนปลาหน่อยนึงเฮะเพืออะเอาน้ำปลาใส่ใสเพื่อให้มันได้เก็บได้ดนนะอืมปุ่งไว้เลยปุ่งเนาะปีชดๆอด้านเี่ทุกคนเขียวๆเนาะเขียวอ่อนๆอหนเก็บ เอาน้ำป่าใส่กระหองน้ำป่าเนาะมันจะขมอมรำอะไอันนี้เพี้ยนมาหนิเอาเพี้ยนคือว่าใหญ่กว่าตัวเก่าเนาะมือนั่นเลยเมนแล้วแต่เขาเลือกแต่สวนลายแต่มือบงกบซื้อมาหน่ะเพี้ยอ่อนไอ่อนอ่อนคักเลยมือนั่นก่อนมาเลือกใส่อ่อนนั้นนี้สวนลายมันชิด้เพี้ยอ่อนนวดของหอดอ๋อใส่หอดเลยเนาะอีกย่างว่ะปาดแป๊ดเลย อาจารย์สนับสนสิษยนากันเองแน่น่ๆวันนี้กีโลจักมาสั่เวลาไงน้ากตายเลยกูกี่รครับปอเพียโอ๋ออ่อนออนอ่อนอยู่โอ้โหเฮ้ยอ่อนอ่อนออนอ่อนอะยางออกก่อนนะยางก่อนต้มเลยต้มเลยเอาลองละเดี๋ยวเราจะยางกยมือของวบบไหม้ห้ามเลยอ๋อค้างไฟอเองสิ กลอกเราไปตำไม้ใส่กบนะอันนี้สูตรไดโซ่เนี่ยนี่เห็ดน้นนำซุปแบบเพียเลยได้นี่คักเล,เลยได้นี่ซีนมันยังฮะแจกตอนนี้เอามาจุ่มเนี่ยตัวน,นี้ตับมียอน์อนมั้ยยอหรือสามซิบกีบอะเราเต้จะได้ก็ได้ก๊อืมแฟดนั้ย ขาคิริวบ่แมนอันนี้มันมันเอื้อนยี่อย่างเดียวขาคิริวก็ได้ใช่เอื้อน ต่ยังควงเนาะก็ต้องด่าแน่ซอยฟังเสีบแจ็คยังไงโทรมามีเรื่องยังอัปเดตบรอะไร่าตามยังไงโซตามยังไงเป็นหอมหอมหอมโมเดงกับกับเทียดแล้วก็หัวชิคมาใส่โอเคับเมืเราากินมันจะหอมน้ำสุกหัวชิคายยี่ใส่แหละะแก้วหัวชิค อ้อบ้านมันมันยังตำอยู่เลยล่ะโอ้โหน้องตัวนี้อะไรสมบ๊อบน้องตัวนี้มึงบอกที่แจ็คมึงอยู่ที่ไหนนี่นะนี่นี่คือว่าเห็นยี่แฉ่นี่นะพอคักเลยคืูอยู่มาตัวนี้สีตัวนี้ห่อตัวนี้ตับเยอะเลยนะผมเห็ดไทยเนอนะแจ็คสารวันเห็ด แบงกระตองเนาะปกติกระตองเนี่แบงปกติกระตองเนี่ยใชยตองเวเพี้ยงไอ้เก่าไปขีหูใส่เนาะมันชิงหอมมากว่านะปิ้งแล้วว่าดีไอ้สุปิ้งได้ไหมปิ้งได้แบบไหน,นใส่ไม่นอนอยู่มันโบอ่งางยานออกปิ้งเลยเพี้ยตกไปติ๊กวะเพี่พี้ยคาเนี่ยจะแนวมาตั้เลยตยั้มเลยเดวเนอใส่คาเนาะ เจียนน่งหอมทุกคนง่นายตอนนึงเลยออด,ดิตกไปแค่แค่แนึน่งอ้ิ่งโอ้ตองเกียร์ยอไเต็มเจลีปอดเพียเอานั่นเลยจุ่มลงน้ำเ้ยแลยคนๆเลยก็ได้เลยลอไปๆไตองนี่หมอเดี๋ยวเรียกลุดลงไปไงลลงไป ก็คอยก็คอยไปอ่าในห้าาชิลดลงนะเ่ะแจ้แค่มตี้หละเ,ออเนียนนอนีมนตี้แหละชุดแลนๆามาแล้วก่อนเนี่ยนอนก็นอนน,อน่ก่อนเอาไปได้แล้วรถไฟนี่ <c oughs> โอ้ยแมวเจอกะหที่รถรถแม่ดิ <c oughs> ลงแต่บ้านนี่ยเบอกมาคัดกูอยู่แบบแบ๊กเนาะเซตสำกุลกนไก่คือกาวอยู่แบบนั้นเลยีมงานใหม่บะเนี่ยเีมงานใหม่เมื่อกี้ที่ถามมันจะหัวซีใครอยู่แส่มันถามมันถามว่าอยู่ใส่ถามมันมันถามกลับอีกอไปกันเลยเอ้าบ้านมันอยู่บ่นเนี่ยมันไปยันจีนแต่ว่าโทนี่นี่กระจอยเนาะไปก่อนโทนี่ ที่าสาวจออายุสว่วนหนึ่งข้าวอก,กักกับแล้วเอาไอา้ปล่อยต,ตัวเอ <c oughs> งประสนเล็กมีอยู่กูจะเล <c oughs> ่ามือใส่แหละย่าแหละขว้นใจเนาะต้องพวงกุง้ง,อ,ง,ง,อ,งอ๋อเขาไม่จ <c oughs> ำนำจีขาเขาเอ้ยนี่พวกพักพวกเขาเป็อินเดียติ่ายังเหน็บพ่อเขาอินเดียกันบางเยก็ไ้โ่หอมขนาดนี้น หมอสิไข่ค่ะบพ่อนี่เตยได้บอกเอาไปเตยใส่ไปเตยมันบอกเข้าสีม่เตเขี้ยไปเตยเอาเอาไปเตยลหรเอาไปเตยทีมลงแล้วเขายองแนนอยหนึ่งอะนะแต่มาต้องครับจะเป็นยังคนละคนละตุ่มได้จะเป็นตุ่มได่เราเอาเอาเอาเคียงขึ้นมาใหม่ไปล้างมีดแล้วเอามาซอดกวางผักเนาะจุ่มกิน นี่เส<อ>ียนร้อนเุ่มเพ่อเพื่อไปเตเยเ,ตเ,ตเนาะสูตรใหม่เจอกระแทกโอ้ขันชิมอนมะพร้าวเห็ดก็เสียบอยู่ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำดีใบเตเยอะไรกันคนละสูตรแล้วักแจกหน,นึ่นงต้มแล้วปิ้งให้มันแหมเลยผัยกเลยหนัง นั่งหมดสนใส่ใส่จะม่มีทางไปน่ะพีโทรหาไปคีโตจักมาถ่ายคลิปเนาอโอ้แม่อะไรสองทัคลิปเลยคือทอดได้เด้จังใดเดชกู่คีโจักมาบนบนหาวบหนาวอยู่คือคือกะรีและเดวโอ้ไม่อย่างนั้นคำว่าอย่างนั้นฮะไร้เงินสิเปลียนบอให่อยู่แล้วเวีนเราก็ขาาเียกเีนแตะขงขาเียวเีนเแตโอ้ย ทีทีนี่หอฮานชะลออีเป็นทีไเเปเขียนได่ปะมาไอเสซไอเจ้าอะไเจ้าเพียอะไรเนี่ยเจ้าเพียบีไร่เนี่ยบีมันจะมันไม่ขมเลยทุกคนมันจะหวาน หวานไปไปเอออาจจะขมอยู่อินดุไลมันจะหวานไปปลาอะไรมันจะเป็นโซ่ขนหัวเนาะหวานที่เท่านั้นไเฮ้ยยังกระเซ็บอืมเขาใกล้จมดแล้วที่ขายนี่ยังเต็มเลยองนะออยูเมกาเดกันยังมีอยู่ยังมียังมีขายนะทุกคนใครอยากซื้อนี่ไปซื้ออยู่ไสนนี่อ่าจะซื้อใช่หสือเปล่าหนไว้ก็เว็บติดไปเลยเด้มากัน อยู่อันนั้นตีเอาตัวนี้ไปให้แจ็คปาดใส่มหอมอนคือว่าคือว่าฮะปาดปาดปิ้งะ่ะปาดกลนมาหลังก่อนดีใ่หมอนแบ่งกันเริ่มเห็ดเป็่นเลยเดี๋ยวนี้หนึ่งกูดเลยเห็ดกินอยู่ใส่ <c oughs> เบิร์ดเลยใส่เบิร์ดเลยม่นปะไอโซใส่เบิร์ดแล้มันจึงหอมหวาน สโซ้าใส่เต็มหวานหวานใส่เครื่องหนึ่งใส่เครื่องหนึ่งครึ่งหนึ่งสองเสือเอาเงี้ยเออมันจริงเหรอท่านดีท่านได้ปรุงเตี้ยนี่ปรุงแล้วมิจฉาเอาผ้ากีเลอร์นั่นเอาใส่เนี่ยใบงามไม่งามใส่เนี่ยมันจะเปื่อยแล้วมันจะหอมเลยน้ำซุปอันนี้เออเนาะแม่เลยเนาะเอาใส่ใบใหญ่เลยเนาะ อันต้องซอยจิกๆเนี่ยก็ได้เอาใบตัวได้เปลิอนออกนี่คือใบยังสีนี่งอ่ะตัวได้มาอัใส่ตัวได้มันเปลิอนได้ก็เอาทิ้งบัวะพาก็ใส่หอมเดยตัวผ้าตัวนั่งจิกตอนเ่าจิกกินเลยตันี้ตัวนี้ตอนเ่าจิกกินให้พักให้ให้พักให้มันออกออกควอมวานของพักแล้วตัดกับเกลือไปนัวนอ่ะ้ำปลาเขาใส่ไปแล้วมันจะมันจะไม่เลี้ยนหอมเลยกินง่ายแล้วก็จุ่มกินสบายเลยซีนกับปลาข้าวอยู่มีแต่ข้าวเดียวเบิร์ดนี่นะโอ้ตัวนี้บอยูเด้โบ โชยอกหนเนึงเครียดไปเลยครับรถไปเลยขอนี่ยู่จิ้น่อลนะอ๋อไปฮะขอนไปเบียกมันไปเบี้ยกว่าให้มันเนาะเหอมไปฮะเครไเาอ่ะเส็เรียบร้อยต้งนำเบิร์ดำมือใช้จะไปสปีต้งนำนิดหน่อยคาคาดิคาเป็นเรตีเนี่ยโซ่ต่ำเลยเ็นโซต่ำเลยเจ้า ตั้งมาใส่เจลนี่ตนั้งๆอะไรไม่แตกนไม่ดีตัวนี้สีเฮดเจอันเจลบีเจลเฮดเจลบีเงตัวนี้ตัวนี้ก็น่าจะแล้วละใส่ข้าวเปล่งนู่ว่ะเอาข้าวมาใส่แล้วก็เอาหอมหอมใส่เอข่าหัวปิกใส่ก็โอเคละอันนี้เจลบีเนาะสูตรไทยไว้ยโสแมนบางบางบางบลนก็จะก็จะใส่เจลบีเจลบีอะไรเนาะเป็นว่ประมาณนี้หมดลายหมดเลย แต่มากกันแหละแตนัวกับหวากันแต่ว่าหอมใส่ทั้งมามมันชุ่มเลรบผน้ำตาลบปวไน์ะให้ปน้ำตาลเอ้ามันชั่วหวานวะเป็นน้ำข้ากลิ่นตลอดข้าวบัวข้างบัวมันหวานหย่อนว่ารสชดสาของบีโอ้มันขมหวานขมแล้วมันเจ๊งหวานเจ๊ให้รลุดสาเทาปลาใส่ตัน้ำปลาใส่ตัวไดก็ได้น้ำปลาใส่ประมาณสามสามบ่วงก็ได้ตัวนี้โมเข็มแห่งเลยข้าน้ำปลาเข้มกัใสจะสองบ่วงอือก็รกั้ บต้ตัวหรอกคืมเงแต่ตัวนี้นบอเคปลา,ปลาปตัน้เปาะิดนึงมกเพ็ดปนเขาขวาใส่แล้วจบเลยมันี่ไงเนาะเจ้าะจะบีเจ้าบีโอเดี๋คัดคัดเอามีบีประตกไวอันนนึึงแล้วมัน่ถ้าว่าบีนี่เขาปรุงใส่น้ำน้ำป่า่อนแลกนิใส่น้ำกับน้ำปลาใด้เพื่อเพื่ออาไรให้มันเจ็บดนเจีบนเาพริกนี่ับพรกแห้งเขาขวยแล้วตบีมันจะหอมเวลากินมีนความ เพชรแตได้ไมนเพคยเดียวโซนเพชรเพชรแห้งกลัวอย่างเงี้นะครับอ๋อเจ้าตัวจริงๆเ้าเขาจีก็ได้โอเคกันแต่ว่าประหยัดเวลาหน่อยนึ่งฝาอกกินใส่บะจีหัวบนเราก็ได้พอแจงกอบมาซีมสิ่นี้อ๋อแน่นอนว่ะตับตัวนี้ตับยอเไอ้ตับเคยนะวะตับยอปลายตับปลายตับปลายตับมันตับยอใช่ปะ แม้ตัวป่ายมันเลยดิพ่อบ่วงมาชซดเลยที่นี่อโอแน่นอนว่ะสายโซดเห็นแล้วก็ขั้นกินอย่าขัดซ่าใจขั้นบวกตับหลายวันวานหลายบวขาวเลยเขาตจะกินกับเตียวบีมันจะแบบเอ้าปีเตอร์มันคือว่าต่ำอันนั้นแล้วแหละเอาอะไรที่ละ่ะเตอร์ออเอาขางให้เตอร์ขาขาต่ำเจ้าเพี้ยนสูตรลาวมันต้องแบบขนๆอย่างที่นะคุยเนี่ยฟูงอะไร คันสูตรเนี่ยจะใส่มาแขวนนะทุกคนเอาปิดเอาปิดก็เปลี่ยนไปเอาต่ำกับครัวก็เหมือนเอาต่ำพ่อจะบีบวะเนี่ยันบอกคนสำคัญได้เน่ยเป็นยังไงคนมีขาโอ้โ้แนนอนเลยขาดขาบอได้อีกเลยกระดานกดลงเลย

เข,เขากันะลคนเะบอกค้าก่อนครับแล้วน,น่าเคเจอขอเขวา,ขานนิดนึงนะเอใจขขวานใ่หด่าดาด,ด,าด,ด,าด,ดโอเคมันชีสมักอเอาแจกก่อนโอ้แ่นอนวะนน<ม>บีหวานเลยนี่อืมคับยำพริกกึบก็บแซบ่บ จุนี่มันมันนุ่มเนาะนุ่มแบบมันก็กินได้คือแซลมอนอะไรไหมไหมเลยเลยท่านขาเล่ยไร้ซึ่งมุไปนี่ก็บโบเสะยอันนี้ขาแจ็คไปเลยครับผมจะจะขาจต้มปุ๊กปุ๊กปะเลยนะมี่ไม่หมโอ้ครับเ้าลองกินแต่มุ้งนี่แหละท่านมุ้งก็เว้นหรือเมื่วันมีมันจอแล้วมันกินอะไรแล้วเขาแกวบโอกาสกินโบเสะแล้วเรื่องกลิ่นบีนะมันคือว่าบขมเลยเนาะเนาะอิลีนะแต่ก่อนนี่ต้อกลิ่นแล้วเขาเลยขมเลยผมว่าขม คอยเคล่อนกินคอยต้องคอยบวชเนาะคอยไปเหมือนไปเคลื่อนท่านแล้วคอยเห็นปลาหมึกกับกุ้งเนาะแล้วมันคือแจวแจวเพียนะคอยว่าขีุ้ยเพียคักก้อนคุยเข่าบักใหญ่ๆไปกินนั่นวาซาบิวาซาบิตายคุยคำบักใหญ่จะคอยแบบบัดไปเลยนะมึงไปโอ้คักกัอนน้ำยาหนอันหนึ่งเลยคุิกินน้ำยามา พูดตับอันเม,มื่อกี้นี่กินกบกินซีนเนาทุกคนคักกินตับนี่ก็คักด<ห>ีต<ห>อส่่เงิชใหญ่อาวุธใหญ่อาวุธอาวุธน้ำซุปเจ้าเด็ทรสในปุ้งอ่ะ Ai phun này đấy Cái mà Không, ai dù này nó sẽ chỉ ra mấy cái này Bây giờ, hãy này, quần nào Nó kìm được, hãy mất nội không Áo xỉn luôn, ai làm cái nội này em có thấy Hãy gặp sưu Bây giờ hãy này Nào Ok rồi Bây giờ kẹo rồi จุ eles, like, o, yal, yeah. ่มส <c oughs> okay, like ีได้รายเนี Pandemie ่มันก็เสด็นนัวนเข้าไปส่งฝาดทนหนาำสรงนี่หายไปเนอะเจ๊รับกอกินมันสีจังหรอแอน้อยเออแอน้อยจ้ะน้อยแอ่น้อยกู่ินมันเตอร์เฮ่นนั้นโอมนอันนี้แอ่น้อยอันนั้นออลิเวออลิเว จุ่มจุ่มหน่อยหนึ่งลวกแบบสะดุ้งหน่อยหนึ่งปลอดทิชชู่มานเลยมัหวานจีอบหอมหอมขมขั่้แซ่บหลายแดมชิแม เลยนะเออคเจาเพียจาเพียออราบอกภาพดด้วยแซ่ซุมแล้วกินเลยนะครับปิ้งซีนปอดทุกคนมกินท้เอาไปทูด้วยี่อือนี่แหละโอ้คดแซบินี่แซ่แบบจแบบ พอบมูเสียบยังไงนแดงให้หยพันเย็นมาหนิกลาวเราไปทำนี่นี่นะเขานะอันนี้ว่าขนาดขั้นตอนยังน้อยเลย,นย,ยันนาดใหญ่เอาได้ให้กันครบแล้ววะครบแล้วอย่าเลิกเด้อหมกคลาสสิกเด้หมกคลาสสิกใช่ไหมข<ำ>ับย้อนอีกแล้ว

บองตักอะบองนี <Hey, ้ไอ้บองใหม่นะบองตาขาเอ้อนนบองตาขา้บอๆบวงดีจุ่มในเดียวนี่กจุ่มนี่เดี๋ยวใครจะจุ่มตอนนี้เอาขึ้นเร้อนไปหสุกปลากอนอ่อนลงบอร้อนลงอีกไหมไปเัง

แม่แต่บางน้ำซุปบังตอนนี้ซีนก็ตังนี่เอาเลยมันสัญญาบแม่เสาวรสน้ำซุปน้ำซุปกินมันเกิดขอายให้ขับอากาศแบบเย็นแบบโอ้กินจุ่มนี่สุดเลยเหมือนอ่ะโอ้โหโอ้หวานน้ำซุปคัะหวานหอมเนีเสี่ยรอเดี๋เอาลงอันที่นั่นหนึ่ง โอ้โห,โโหขัคัดคัดหอมคัดเดยม,มีมีดยว่ได้เอาบอกว่าเอาอลงใน,นนี้ก่อนเราลงเพราะเป็นพิธีมันมีตลอดนะนีๆๆ่เสียนะลงว่า